ไอ้แมน
ว่า
ลูกค้าสงสัยอ่ะ
สงสัยอะไร
เนี่ยอ่ะเอาไปชาชู
ทำไมอ่ะ
ลูกค้าสงสัยว่าเราจะทำชาชูไปเพื่ออะไรในเมื่อมันก็เป็นหมูกรอบเหมือนกันน่ะ
อยากรู้ใช่ไหมมันต่างกันยังไงเดี๋ยวพาไปดูไป
อยากรู้ดิ โอเค
มา หน้าตาก็ต่างกันแล้วเดี๋ยวพี่ตัดได้ดูด้านในเลย นี่ต่างไหม
ก็หมูกรอบม้วนนะเขาบอกหมูกรอบม้วนไม่เห็นต่างจากหมูกรอบทั่วไปเลย
ทำไมต่างพี่ทำทำไมล่ะ
อ่ะแล้วมันต่างยังไง
เอาวิธีการทำก็ต่างแล้วหมูกรอบทั่วไปต้มน้ำเกลือแต่นี่ครับต้มสมุนไพรน้องและต้องม้วนแบบนี้เพื่อให้น้ำสมุนไพรแทรกเข้าไปและชั้นในด้านเนี่ยด้านเนื้อเนี่ย
อืมอืม
จะมีความชุ่มฉ่ำมากๆเลยนะ
แสดงว่าอร่อยกว่าหมูกรอบอะเด็กถ้างั้น
อร่อยเพราะว่ามีรสชาติและกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์
แล้วเหมาะไปทำอะไรอะฮะ
ตัวนี้นะสไลด์ขายเป็นแผ่นๆก็ได้หรือจะไปเป็นท็อปปิ้งบนก๋วยเตี๋ยวบนราเมงหรือบนยำก็ยังทำได้เลยน้อง
อ่ะจิ้มซีฟู้ดได้ไหมอ่ะหิว
เอ้ยสไลด์จิ้มเนี่ยโคตรดีเลยเพราะว่าได้ได้ texture ที่ต่างจากหมูกรอบแน่นอน
อร่อยจริงงั้นเอาขอไปกินหน่อยนะ
ตัวนี้ได้แต่ต้อง pre-order เท่านั้นนะเพราะว่าสินค้าเนี่ยมีจำนวนจำกัดถ้าหากใครสนใจอ่ะพิมพ์สนใจใต้คลิปนี้ได้เลยถ้าหากช้ากริ้งกลางได้เลยนะ
อืม โอเค